เริ่มค่ะ
โอเคครับ
หัวไหนก็ได้ โอเค
โอเคครับ
ยังไงคะน้องพีทสำหรับวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์มาที่เราลงกับสายเราเลย
โอ้ถึงแม้ว่าจะผ่าน fan meeting เดี่ยวของทางแบรนด์มาแล้วด้วยครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับ แต่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับ ที่มีพี่ๆผู้ใหญ่เห็นถึงความสามารถของผม แล้วก็ให้ผมได้แบบมาเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับทางแบรนด์ครับผม แล้วก็อีกอย่างเป็นสายมูด้วย เราก็แบบชอบสายมูชอบไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วก็อืมเข้ากับผมมากเลยครับ
เรามูขนาดไหนคะ
ครับผม มูขนาดไหน ถ้าเกิดพี่พี่ๆแฟนคลับจะรู้ว่าผมสวดมนต์ สวดมนต์ทุกวันครับสวดมนต์ทุกวันไหว้พระทำบุญขอพรทุกๆวันเลยครับ แต่ว่าเราก็อยู่ในทางสายกลางนะครับ ที่แบบว่าเอ๊ะก็มีมีมีบ้างครับ แล้วก็ยิ่งแบบมีใส่เครื่องประดับด้วย รู้สึกว่าปกติ ไปออกงานนะครับ อย่างเงี้ยผมเราเราจะต้องใส่เครื่องประดับของที่แบบมันสามารถ match กับลุคได้ พอมันเป็นสายมูที่ผ่านมาผมไม่ค่อยยังหาไม่เจอ แต่พอมาเจอครับทางแบรนด์ HonahLee ครับที่เป็นเครื่องประดับด้วย แล้วก็เป็นสายมูด้วยก็ ถูกโฉลกกับเรามาก
แสดงว่ามูมาได้ผลเนี่ยเพราะปีนี้สุดปัง
ใช่ครับ โอ้ มูมาขอมาเยอะมากเลยครับ <laughs> แต่ว่าก็ผมว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ถ้าเกิดไม่มีพี่ๆทุกคนครับ ไม่มีพี่ๆแฟนคลับก็ผมก็คงมาไม่ถึงจุดนี้ครับ
ก็มาด้วยหลาย ๆ อย่างทั้งมูด้วยความสามารถด้วยแล้วก็แฟนคลับด้วย
ครับผมใช่ครับ
อย่างวันนี้แฟนๆก็โหมา support กันแบบหนาแน่น
เยอะมากดีใจที่ได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับผมบอกเสมอว่าทุกๆครั้งที่ที่มีงานนะครับเราจะเจอพี่ๆแฟนคลับมามารอหน้างานตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงบางทีผมเห็นแล้วใน Twitter หรือแบบในโซเชียลครับผมยังอยู่บ้านอยู่เลยแต่แบบทุกคนอยู่หน้างานแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ขนาดพี่ๆเขายังลงทุนมาหาเรายังรอเจอเรารอให้การ support เราขนาดนี้แบบผมก็ต้องทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ดีใจที่ทุกๆครั้งได้มาร่วมงานนะครับได้มอบความสุขให้กับพี่ๆแฟนคลับกลับไปครับ
แต่เวลาเรามาเจอทุกคนเราก็แบบเต็มที่นะแบบว่าส่งทุก moment หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงมีความสุขอะไรแค่ไหนคะ
ใช่ มันเรียกว่าเราลืมความเหนื่อยไปเลยครับ ทุกๆครั้งที่ได้เห็นสีหน้าแววตาเวลาส่งมุกไปยิ้มมุกให้พี่ๆแฟนคลับแล้วแบบพี่ๆแฟนคลับเห็นทุกคนยิ้มสนุกกับกิจกรรม หรือแบบเวลาคุยกับผมก็แค่นั้นมันมันทำให้เราแบบมีกำลังใจในการทำงานแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ
แล้วเราก็เป็นกันเองกับแฟนๆเนาะเมื่อกี้แฟนบอกขอให้หน่อยหน่อยก็เออ
ใช่จริงอยากให้สนุกกับพี่ๆแฟนคลับครับเพราะ
คืออยากลงไปหาแล้วใช่ไหม
อืมอยากผมอยากลงไปช่วยเล่นด้วยมากเลย
เป็นไงบ้างเขาว่าวันนี้แฟนพันธุ์แท้นะแต่ละคนก็คือตอบไวเห็นไวมาก
<laughs> คือ ครึ่งหนึ่งผมรู้สึกว่ายังไงพี่ๆแฟนคลับตอบได้ทุกรูปแน่นอนครับ
มันจะตอบได้เราตอบได้ไหม
ผมว่าขนาดผมอะผมผมตอบได้ทุกรูป แต่บางทีมันยังมีคิดคิดอยู่
ใช้เวลา
ในขณะที่คิดอยู่ใช้เวลาพี่พี่แฟนคลับตอบได้แล้ว หรือที่พีคสุดเมื่อกี้นี้ก็คือจะมีรูปที่เป็นงานวันเกิดของผม ผมเห็นแค่ท่อนล่างครับ ผมยังจำไม่ได้เลยว่านี่แบบรูปมาจากงานวันเกิดของผมแต่แบบพี่พี่แฟนคลับทุกคนตอบได้แล้วแบบ ทุกคนเก่งมาก นับถือเลยครับอืม
ซีรีส์เราหน่อยเนาะ
ครับผม อ่าคืนนี้ อี พี เจ็ด แล้วก็ที่ผ่านมาผมจะมี spoil เล็กน้อยครับ ทุกคนอาจจะได้เห็นเขาเรียกว่าความความน่ารัก ความกุ๊กกิ๊กของคุณต้องรักกับมหาสมุทรพอได้แบบเดินทางมาถึงที่กรุงเทพครับ แต่อยากบอกทุกคนว่าใน อี พี เจ็ด นี้เริ่มจากชื่อชื่อตอนเลย บทบาทของนักสร้างเรื่องอ่าชื่อตอนนี้มีความมีความแซ่บค่อนข้างเยอะ ทุกคนจะได้เชียร์มวยกันใน อี พี นี้ครับ ผมรู้สึกว่า อี พี นี้จะมีทั้งตัวละครพิเศษ นักแสดงรับเชิญออกมาที่น่าจะทำให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันบ้าง เราทั้งสี่คนจะได้กลับมาร่วมเฟรมหนึ่งเฟรมเดียวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกครั้งคือจะมีตัวละครลับ เขาเรียกว่าบอสบอสแรกของเรื่องครับ ที่จะมาแบบมาปะทะ มาปะทะกับกับกับคุณต้องรัก แต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ยคุณต้องรักจะมีวิธีการแก้เผ็ดกลับไป ซึ่งผมอยากบอกว่าสนุกมาก
แสดงว่า อี พี นี้ความแซ่บนี่คือเลเวลไหนคะสูงขึ้นแค่ไหน
ถ้ามีสิบผมให้ร้อยเลย
เออคุณรู้
อี พี นี้แบบอยากฝากให้ทุกคนดูมากแบบสนุกมากจริงๆครับ
กระแสตอบรับของเรา
ครับ
กระแสตอบรับ
อ๋อกระแสตอบรับก็ขอบคุณทุกคนครับ มันเป็นเรื่องที่สองของผมกับฟอร์ดด้วยก็จริงแอบกังวลว่าจะออกมาแบบทุกคนจะชอบไหมทุกคนจะอินกับกับเนื้อเรื่องไหมที่ที่เราทุ่มเททำในทุกๆ part ของซีรีส์เลย แต่เหมือน ทุกๆ ครั้งในทุกๆอาทิตย์ที่ที่เราเล่นเทรนกันนะครับพี่พี่แฟนคลับก็จะบอกว่าแบบเก่งมาก ทุกๆ คนชอบบางคนอินกับตัวละครอินกับคุณต้องรัก บางทีแบบพี่แฟนพี่พี่แฟนคลับมีการแบ่งทีมแล้วว่าอ่ะ วันนี้พี่ขออยู่ทีมมหาสมุทรนะ อี พี นี้พี่ขออยู่ทีมคุณต้องรัก หรือบางทีแบบอยู่โหเอ็นดูทั้งทั้งสองคนเลยก็จริงดีใจครับ ผมกับฟอร์ดคือเราเราทุ่มเทกับงานชิ้นที่สองนี้มาก เพราะว่าอยากให้ออกมาดีที่สุด แล้วเราพอได้เห็นแบบพี่พี่แฟนคลับชมแล้วว่าเออน้องๆแสดงเก่งขึ้นมากเลยนะ แค่นี้มันแบบ ในในฐานะนักแสดงครับ ผมรู้สึกว่าเออมันมันเหมือนแบบเราเรา complete ไปอีก mission หนึ่งแล้ว ก็ หลังจากนี้ก็ขอสัญญาว่าก็จะตั้งใจทำงานต่อไปอีกเยอะๆแล้วครับ แล้วก็น่าจะมีอีเวนต์อีกเยอะให้ได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยครับ ขอฝากช่วงสุดท้ายของซีรีส์ด้วยนะครับ รับรองว่ามันแน่นอนครับ
เราได้มีแบบลง react อะไรยังไงบ้างหรือยัง
ลง react ใช่ไหมครับ จริงมีให้ทุกคนได้ติดตาม ทุกทุกอาทิตย์เลยครับผมว่า อี พี นี้วันนี้จะมีของ อี พี เจ็ด ใช่ไหมครับ ในช่วงอาทิตย์หน้าก็จะมี reaction ของ อี พี เจ็ด ตามมาครับ ซึ่งล่าสุดผมดูไปจนถึง อี พี เก้า แล้ว ใกล้จะจบแล้วครับ แอบ spoil นิดนึงเพราะเพิ่งไปถ่าย reaction มาแต่ผมจะไม่บอกทุกคนเยอะให้จะบอกว่าช่วงสุดท้ายของของซีรีส์ครับ จะมีตัวละครลับขึ้นมาอีก ประมาณนั้นครับ
แต่ว่านอกจากนอกจากซีรีส์แล้ว อ่าแล้วที่มีแอปตอนใช่ไหมมาตอบ
ใช่ใช่ครับล่าสุดก็เพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี แล้วก็คลิป reaction ออกมาครับขอฝากทุกคนด้วยนะครับกับเพลงไม่กล้าฝันของผมครับรวมถึงอีกสองเพลงของน้องๆด้วยจะเป็นเพลงต้องรักแล้วเปล่าของของพี่ฟอร์ดครับรวมถึงบอกก่อนได้ไหมของสองสาวครับก็ทุกๆเพลงสามารถรับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
ไม่ ไม่
ใช่ครับก็ยังคงเป็นเพลงที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวด้วยก็อยากจะร้องให้กับทุกคนฟังไปอีกนานๆเลยครับ
ช่วงนี้เราก็คือแบบว่ามีแบบออกงานเดี่ยวด้วยอะไรเงี้ยมีแบบเหงาๆนะคะคิดถึงแบบอยากคนยืนข้างๆไหม
มันก็คงมันยังเหงาอยู่ครับทุกคนปกติเวทีมันก็ใหญ่ผมยืนคนเดียวมันก็เหลือเนื้อที่เยอะใช่ไหมฮะ
เจอกันปะ
ใช่เมื่อวานเจอกันแบบพอได้กลับมาร่วมเวทีด้วยกันครับมันเราเราสบายใจขึ้นเวลาแบบหันไปเสร็จปุ๊บอะยังมีน้องที่แบบคอย support เราอยู่ตรงนี้
อ่า
ใช่ใช่ครับแต่ที่สำคัญคือแบบถึงแม้ว่าผมจะเหงาแบบน้องไม่อยู่ด้วยแต่พอหันไปก็ยังเจอพี่ๆแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจอยู่เสมอครับ
นี่เนาะฝากน้องแฟนเนาะตรงนี้ด้วยกันเลย
ครับผมก็สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณทางแบรนด์ HONALEE อีกครั้งนึงนะครับรวมถึงพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่มาหาผมในงานในครั้งนี้นะครับดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ที่ได้มอบความสุขให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ด้วยนะครับอาทิตย์นี้ก็เข้า อี พี ที่เจ็ดเรียกว่าเข้าสู่ช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของซีรีส์นะครับเนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยครับแล้วก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกก็ขอฝากทุกคนนะครับสามารถรับชมได้ทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เวลา สี่ทุ่มครึ่งครับรวมถึงสามารถรับชมเป็นแบบออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับได้ที่แอป ไอ ชี อี ทุกวันอาทิตย์เหมือนกันครับรวมถึงเพลงด้วย
อ่า
สามารถรับฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
อยากอยากให้สั่งเหมือนเหมือนสั่งมหาสมุทรนะคะว่าคืนนี้ห้ามพลาดต้องดู
แบบเหมือนเหมือนสั่งมหาสมุทรใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเป็นคุณต้องรักโอเคได้เลยครับ คืนนี้ นายห้ามพลาดเด็ดขาด พอต้องรักมหาสมุทร อี พี เจ็ด แล้วนะ เราคอยดูว่าคืนนี้ ฉันจะมาแก้เผ็ดยายเด็กนรกยังไง ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับ ได้ครับ